สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ตัว หุ้นช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงของการประกาศงบและก็มีหุ้นประกาศงบออกมา เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็หุ้นตัวหนึ่งที่หลายๆคนสนใจนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยราคาก็เหมือนกับนิ่งนะครับ ขึ้นก็ไม่ขึ้น ออกไปทาง sideway down มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็เพิ่งประกาศงบออกมานะครับ นั่นก็คือตัวหุ้น CPALL นั่นเองนะครับ บริษัท CPALL จำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าตัว เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็มีการประกาศงบออกมาเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ในไตรมาสสี่เนี่ยมีกำไร สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะครับ ก็ลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็บริษัทก็มีการถือว่าได้งบทั้งถือว่าได้ผลดำเนินงานทั้งปีและก็มีการแจ้งข้อมูลกับตลาดนะครับ ในคำอธิบายและการวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการนะครับ หรือว่า เอ็ม ดี แอนด์ เอ นะครับ ก็ขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟังนะครับ โดยที่ในปี สองห้าหกสาม เนี่ย หลังจากที่ประกาศงบไตรมาสสี่ออกมาแล้วเนี่ย รวมทั้งปีเนี่ย ตัว CPALL มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาทนะครับ ถ้าในแง่ของรายได้เนี่ย ปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ย รายได้ของ CPALL เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ ลดลงจากปี หกสอง เนี่ยประมาณสัก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้า พูดถึงในธุรกิจสะดวก ร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญจากเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็กำลังซื้อของผู้บริโภคที่ลดลงนะครับ แล้วก็เรื่องของมาตรการ ควบคุมโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ลูกค้าเข้ามาน้อยลงนะครับ ในขณะที่อีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจศูนย์จำหน่ายสินค้าระบบสมาชิกแบบชำระเงินสดและบริการตนเองหรือว่าธุรกิจแมคโครเนี่ย ยังคงสามารถรักษาอัตราการเติบโตของรายได้จากการขายและบริการได้ระดับหนึ่งนะครับ โดยมาจากการมาจากการดำเนินธุรกิจของแมคโครในประเทศไทย แล้วก็สาขาในอินเดียแล้วก็กัมพูชานะครับ ก็ สัดส่วนรายได้นะครับมาจากสามธุรกิจหลักนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็สัดส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธุรกิจตัวแมคโครเนี่ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ธุรกิจอื่นๆนะครับ อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ในส่วนของธุรกิจ แมคโครแล้วก็อื่นๆเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ เติบโตลดลงนะครับ ในส่วนของต้นทุนนะครับ ในส่วนของต้นทุนเนี่ย ต้นทุนสามารถลดลงได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า ตัว ต้นทุนในการจัดจำหน่ายเนี่ยก็มีการลดลงนะครับราวๆสัก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็บริษัทก็เลยก็เลย ก็เลยควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างรัดกุมนะครับและสุดท้ายก็ทำได้พอสมควรนะครับก็ทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่าย ผลตอบแทนพนักงานค่าใช้จ่ายการบริหารร้านสะดวกซื้อและก็ค่าวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องของการทำตามมาตรฐานการบัญชีด้วยนะครับ ในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับก็ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆก็คือพวกค่าใช้จ่ายผลประโยชน์ตอบแทน นะครับแล้วก็ ในส่วนของกำไรนะครับก็อย่างที่ได้เรียนนะครับตัวกำไรออกมาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หกพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาทนะครับแล้วก็ ตัวกำไรต่อหุ้นเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด บาทนะครับต่อหุ้น อี พี เอส เท่ากับ หนึ่งจุดหกแปด บาทนะครับ ในส่วนของ รายละเอียดจำแนกตามกลุ่มธุรกิจนะครับตัว CPALL ก็มีพูดให้ฟังนะครับว่าในส่วนของร้านสะดวกซื้อเนี่ยตัว CPALL เองก็ มุ่งเน้นที่เรื่องของการขยายเครือข่ายสาขา นะครับแล้วก็ โฟกัสไปที่เขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับรวมถึงต่างจังหวัดด้วยนะครับในรูปแบบของ Store Business Partner นะครับ แล้วก็ ตั้งใจจะขยายสาขาเนี่ยอยู่ที่ จำนวนเจ็ดร้อยสาขาต่อปีนะครับโดยที่ในปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยมีการขยายร้านไปทั้งสิ้นเจ็ดร้อยยี่สิบสาขาตามเป้าหมายนะครับรวมทั้งสิ้นนะสิ้นปีหกสามเนี่ยมีจำนวนสาขาทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง สาขานะครับเป็นร้านของบริษัทเนี่ย ห้าพันหกร้อยแปดสิบห้า สาขาหรือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นร้านที่ในรูปแบบ Business Partner เนี่ย ห้าพันเก้าร้อยสิบเก้า สาขานะครับ แล้วก็ร้านที่ได้รับสิทธิ์ช่วงอาณาเขตนะครับอีกแปดร้อยยี่สิบแปด สาขานะครับ ก็ ในด้านของเอ่อการผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ CPALL มุ่งเน้นการเป็นร้านอิ่มสะดวกเต็มรูปแบบนะครับพัฒนาสินค้าด้านอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เพิ่มเมนูใหม่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าด้วยนะครับโดยในปีหกสามในสัดส่วนรายได้จากการขายเนี่ยร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ เนี่ยมาจากสินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มนะครับที่เหลือก็เป็นสินค้า อุปโภคบริโภคที่ไม่รวมบัตรโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าเฉพาะร้านสะดวกซื้อเนี่ยรายได้ลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมียอดขายเฉลี่ยต่อร้านต่อวันเนี่ยเท่ากับ เจ็ดหมื่นแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับแล้วก็มียอดซื้อต่อบิลโดยประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับมีลูกค้าเฉลี่ยต่อสาขาเนี่ยเก้าร้อย สี่สิบเก้าคนนะครับ ก็ด้วยเรื่องของการปรับเปลี่ยนของเอ่อพฤติกรรมผู้บริโภคที่เกิดจากโควิดเนี่ยบริษัทก็ได้เพิ่มรูปแบบช่องทางการเข้าถึงสินค้าของบริษัทไม่ว่าจะเป็นตู้ vending machine นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับหรือว่า on demand delivery นะครับให้สั่งทาง ไลน์ นะครับแล้วก็เอาไปส่งนะครับก็อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ ตัว ธุรกิจเองเนี่ยก็ ยังตัวธุรกิจ ร้านสะดวกซื้อก็ยังเป็นธุรกิจหลักนะครับเพียงแต่ว่าเป็นธุรกิจที่ มันมียอดจัดจำหน่ายมียอดขายที่มันลดลงนะครับได้รับผลกระทบนะครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจอื่นนะครับธุรกิจอื่นเนี่ยก็ พวกธุรกิจตัวแทนรับชำระสินค้าบริการตัวแทนรับฝากถอนเงินนะครับธุรกิจจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ธุรกิจจำหน่ายและก็บริการอุปกรณ์ค้าปลีกธุรกิจอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในร้านเซเว่นเนี่ยบริษัทก็ยังคงคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรม และก็ความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาช่องทางการจัดจำหน่าย ต่างๆนะครับเช่นอีคอมเมิร์ซนะครับกลุ่มธุรกิจอื่นเนี่ยมี กำไรก่อนค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้เนี่ยเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับก็มีการ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะครับส่วนธุรกิจ แมคโครนะครับก็มีกำไรก่อนค่าใช้จ่ายเงินค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้แล้วก็ก่อนหักรายการระหว่างกันอยู่ที่ แปดพัน ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีซึ่งตรงนี้เนี่ยไปอยู่ในส่วนของธุรกิจแมคโครนะครับ ก็ เป้าหมายในการขยายสาขาในปีหกสี่นะครับก็ตั้งใจจะขยายอีกเจ็ดร้อยสาขาต่อปีเช่นเช่นเดิมนะครับไปในทำเลที่มีศักยภาพนะครับ แล้วก็ประมาณรายได้จากการขายและบริการเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจาก การเติบโตของรายได้ของบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการเติบโตของสาขาใหม่ นะครับส่วนการเติบโตของยอดขายสาขาเดิมเนี่ยน่าจะเติบโตใกล้เคียงกับตัว จี ดี พี นะครับแล้วก็ต้องไปดูในส่วนของปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ก็ งบประมาณการลงทุนตั้งไว้แถวๆสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับเอาไปใช้ในการเปิดสาขาใหม่ ปรับปรุงร้านเดิมนะครับแล้วก็มีโครงการใหม่ๆเช่นพวกบริษัทย่อยแล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็ไปลงทุนในระบบสารสนเทศแล้วก็สินทรัพย์ถาวรนะครับอันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับตัว CPALL ให้เห็นภาพของตัวธุรกิจนะครับปีนี้ตัว CPALL เองเนี่ยประกาศงบออกมาเนี่ย ถ้าเกิดภาพรวมกำไรสุทธิทั้งปีเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาทเนี่ยลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ช่วงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับลดลงจากปีหกสองนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้ ราคาหุ้นของ CPALL มันยังไม่ไปไหนนะครับแต่ว่าถ้าจะมองในมุมที่ดีก็คือว่า CPALL ก็คือมีสยามแมคโครมีตัวแมคโครที่รายได้ยังคงเติบโตนะครับแล้วก็ ในแง่ของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคที่ เรื่องของการจับจ่ายอาหารเครื่องดื่มอะไรมันก็ ดีขึ้นแล้วก็การการการสั่ง Delivery หรือว่าการกินอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมันก็มีมากขึ้นตามพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่เอานอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ย CPALL ก็มีส่วนในการที่จะไปลงทุนในตัว Tesco ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาแต่ว่าณตอนนี้นะครับหุ้นมีการประกาศงบมาก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็น ที่สะท้อนออกมาว่าทำไมช่วงหลังราคาหุ้นไม่ได้ขยับไปไหนนะครับก็เอามาอัปเดตให้ฟังสำหรับหุ้น CPALL ที่หลายๆคนสนใจนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ